เก้าอี้สตูลงานไม้สักสินค้าประเภทพวกเก้าอี้มีพี่ๆถามกันมาเยอะมากออกแบบยังไงให้คงความสวยดู
จะออก
modern ดู Mhee Minimal น้อยแต่มากเรียบหรูแต่ดูดี อันนี้ก็ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกัน เราก็เลยออกแบบให้เป็นรูปทรงมน เพื่อให้ลักษณะของเก้าอี้ดูไม่แข็งกระด้างจนเกินไป ใช้วิธีการเจาะเข้าเดือยเพื่อความแข็งแรง และยิงสกรูยึดหลายจุดเพื่อความแข็งแรง ส่วนพื้นด้านบนจะมีการเจียเว้าตรงกลางเล็กน้อยเพื่อให้นั่งสบาย บอกเลยว่าสินค้าตัวนี้ทำเสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วรูปทรงที่มีความ
ได้
Mhee Minimal modern ทันสมัยและที่สำคัญเรียบหรูเรียบง่ายมากๆค่ะคำว่าเก้าอี้สตูลจะเป็นเก้าอี้ที่ไม่มีพนักพิงและไม่มีที่เท้าแขน เป็นเก้าอี้ที่ใช้ได้หลากหลายโอกาส ซึ่งลักษณะทรงมนที่เราออกแบบขอบมนด้านข้างจะรับกับมือพอดี พื้นด้านบนจะมีความเว้าเล็กน้อยให้สัมผัสที่สบายและคลายเมื่อยได้ดีเลย ต่อไปมาดูรายละเอียดเรื่องโทนสีกันบ้างจะมีสองโทนสีให้เลือก แบบไม่เคลือบจะได้โทนสีอ่อนเหมาะกับการใช้งานในบ้าน ตัวละ แปดร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนแบบเคลือบจะได้โทนสีเข้มจะเหมาะกับการใช้งานนอกบ้านโดนแดดโดนน้ำเป็นประจำ ตัวละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าไม่ได้ติดเรื่องการใช้งานแนะนำเลือกโทนสีที่เราชอบได้เลยท้าย
สุด